โคตรคุ้มสำหรับ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้นะ แบตวารันตีเหลือจนถึงปี 2026 ยางใหม่ปี 2021 กลางปี Bridgestone ด้วยใช้กันแบบยาวๆ สภาพโดยรวมสวยกิฟรถเช็คศูนย์ตลอด
It's your time to party, to party, and get down like before. It's your time to party, to party, and get down like before.
สวัสดีครับผมเอก 59 Auto นะครับพบกับผมเช่นเคยที่นี่โชว์รูมจำหน่ายรถมือ 2 ครับ รถดีมีคุณภาพที่สำคัญราคาไม่แพงต้อง 59 Auto Car Gallery เท่านั้นนะ วันนี้มาอยู่กับรถไซส์ใหญ่อีกหนึ่งคันนะ คันนี้ทีเด็ดมากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนไปอยู่ในส่วนของตัวรายละเอียดนะ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็น Toyota Camry Hybrid นะตัว 2.5 DVD ปี 2015 แบตเนี่ยวารันตียาวจนถึงปี 2026 ได้ยางใหม่ Bridgestone ด้วยนะ กลางปี 21 ใช้กันแบบยาวๆแน่นอนสำหรับตัวนี้ ที่สำคัญรถสวยเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ระบบไฟระบบช่วงล่างระบบต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถเนี่ยสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญเปิดราคามาเพียงแค่ 579,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะ
Party like before. Party like before. Party like before.
เรามาดูในส่วนตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นะของเขาออกแบบมาดูหรูหราแล้วก็ดูภูมิฐานนะครับ มีการตกแต่งด้วยสีเงินโครเมียมนะครับ ยาวตั้งแต่ซุ้มล้อขวาจรดซุ้มล้อซ้ายนะครับด้านหน้าก็มีตราสัญลักษณ์ Toyota ที่เป็นรองพื้นด้วยสีฟ้าบ่งบอกความเป็น Toyota Camry Hybrid แน่นอนนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime ที่เป็นแบบLED นะครับด้านล่างมีไฟ fog lamp มาให้หรือว่าไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับตัวนี้ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยนะดีมากๆนะครับพร้อมกับตัวช่องดักลมขนาดใหญ่นะครับสภาพภายนอกโดยรวมนะครับค่อนข้างสวยครับสีขาวมุกด้วยเนี่ยทำให้ตัวรถดูดีดูภูมิฐานมากครับ เรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Camry ตัวนี้นะของเขาก็เป็นสีขาวมุกนะครับสวยๆเลยนะครับสภาพเนี่ยสวยกิฟ ด้านข้างมีอะไรบ้างผมมาไล่เรียงเลยนะพิเศษมากๆสำหรับตัวนี้นะ แม็กขนาด 16 นิ้วนะครับ แล้วก็ยาง Bridgestone นะปี 2021 กลางปีเนี่ยโหสภาพใหม่กิฟแน่นอนใช้กันแบบยาวๆนะครับกระจกมองข้างที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกุญแจที่เป็นแบบ smart keyless นะครับ แล้วก็ด้านข้างเพิ่มเติมในส่วนของตัวกันสาดนะซึ่งเป็นตัวพรีเมียมตัวนี้ติดมาให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะครบครันในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ มาถึงคราวในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับสำหรับ เจ้า Toyota Camry คันนี้นะ อุปกรณ์ภายในอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ให้มาแบบครบครันแล้วก็จัดเต็มจริงๆนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ตัวภายในนะครับ ของเขาเน้นโทนเป็นสีเบจนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลเป็นสีดำตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็สีเงินเมทัลลิกสลับกันไปดูหรูหรามาก แล้วก็ดูภูมิฐานมากนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยปรับแบบไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ สามารถเมมตำแหน่งได้ 2ตำแหน่งนะ แถมด้วยตัวดันหลังไฟฟ้ามีมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันบ้าง มีออปชันอะไรบ้าง ตัวนี้แน่นอน มีตัวกุญแจแบบ push start มาให้นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหนังนะ สลับกับตัวลายไม้นะครับ เป็นแบบ4ก้านนะ multifunction นะครับ cruise control มีมาให้สำหรับคันนี้นะครับ ดูตัวแผงเรือนไมล์กันเลยดีกว่านะ เป็นแบบอนาล็อก 2 ช่องด้านซ้ายเนี่ย ไม่ใช่เป็นวัดรอบนะ แต่แทนที่ด้วยตัว บอกสถานะของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัวระบบไฮบริดนั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นตัวความเร็วนะครับ ตรงกลางเป็นหน้าจอ MID นะครับ ที่เป็นแบบ TFT นะ ลายกราฟิกสวยๆเลย ไมล์คันนี้อยู่ 300,000 กว่าโลนะครับ แต่ว่ารถเข้าศูนย์ตลอดใช้งานดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแบตคันนี้เนี่ยยังเหลือวารันตีจนถึง 2026 นะ 4 ปีเต็มๆ ยาวๆกันไปเลยเนาะ อ่ะมาดูออปชันอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ด้านขวา อุดมไปด้วยสวิตช์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างที่พับเก็บด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็มีตัว traction control มาให้ มีเตือน มุมอับสายตามีมาให้ แล้วก็ตัว parking ก็มีมาให้นะ เซนเซอร์ parking sensor นั่นเอง หน้าจอขนาด 7 นิ้วเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เขาให้มาแบบครบครันนะ ต่อบลูทูธได้ มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB หรือ AUX ก็มีมาให้ครบแล้วตัวนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับ เป็นชุดแอร์แบบ ออโต้นะ dual zone ซ้ายขวา แล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้มีตัวฟอกอากาศหรือว่า nanoe มาให้ด้วยนะ พิเศษจริงๆ ไล่ลงมาด้านล่างกระเถิบมานิดนึงก็มีม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้าที่สำคัญตัวนี้มีตัวพัดลมเป่าเบาะมาให้สองข้างเลยนะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้าง ตัวนี้เป็นสวิตช์ Eco Mode นะครับ แล้วก็มี EV Mode เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะ ในกรณีที่เราใช้ ระยะทางใกล้ๆ ใช้ความเร็วไม่เยอะก็กด EV Mode นะ ในกรณีที่แบตเต็มเนี่ยก็ใช้แต่พลังงานไฟฟ้าไม่ใช้น้ำมันเลย ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แผงคอนโซลนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี wireless charge มาให้ด้วยนะโหสบายมากๆแบบครบครันเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะโตโยต้าเนี่ยของเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วถุงลมนิรภัยให้มาแบบจัดเต็มนะด้านหน้า ตรงเข่าผู้ขับขี่ แล้วก็ม่านซ้ายขวามีมาให้แบบครบครันนะครับ ก็ภายในค่อนข้างสวยนะครับ สภาพเนี่ย คอนโซลหน้าไม่แตกไม่หักแน่นอนนะครับ ยิ่งตัวเบาะเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ใช้งานมาน้อยสวยเลยคันนี้ครับ เราไล่มาดูในส่วนตัวด้านท้ายสำหรับตัว Camry ตัวนี้กันบ้างนะครับก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเรียบเรียงมาให้ดูนะ กระจกหลังที่บานใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้ไฟเบรกตัวที่3มีมาให้นะครับ ไล่ลงมาในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับตัวไฮบริดนะครับก็จะเป็นแบบรมดำแล้วก็มีแถบฟ้าๆนิดนึงนะครับพร้อมกับตัวสัญลักษณ์โตโยต้าที่มีพื้นสีฟ้าบ่งบอกความเป็นไฮบริดแน่นอนนะครับในส่วนตัวด้านหลังเนี่ยของเขามีกล้องหลังมาให้พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของตัวชายล่างกันชนที่มีตัวสีโครเมียมแต่งขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นทำให้ด้านหลังดูภูมิฐานแล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาเราก็เจอกับพื้นที่ใส่สัมภาระค่อนข้างกว้างนะตัวนี้นะครับในส่วนของตัวด้านท้ายจัดว่าสวยเหมือนกันนะสำหรับตัว Toyota Camry Hybrid คันนี้ครับ เราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Camry ตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,500 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับคันนี้นะครับ ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบ CVT ด้วยนะเพราะฉะนั้นหายห่วงตัวนี้บริโภคเฉลี่ยเขาอยู่ประมาณสัก 23-24 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับอัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเหยียบเป็นมานะครับห้องเครื่องของเขาก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในส่วนของตัวระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างระบบไฟต่างๆเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ครับ ก็ดูรอบๆคันกันไปแล้วนะสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นับว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่ารถขับดีมากนะครับอัตราเร่งเนี่ยปรึ๊ดปราดแล้วก็ที่สำคัญประหยัดแน่นอนนะครับ สำหรับ Toyota Camry ตัว 2.5 DVD ปี 2015 ตัวนี้ถ้าสนใจนะกับราคาเพียงแค่ 579,000 บาทเนี่ยก็โทรมาได้เลยนะนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่เบอร์ 094442 แล้วก็ 6666 นะครับนัดหมายก็มาได้สำหรับตัวนี้นะครับก็สำหรับโชว์รูมของเรานะครับอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับเปิดกันทุกวันที่นี่เราเปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับ แล้วก็2ช่องทางที่เหลือผมฝากไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook นะครับ 59 Auto Car Gallery ฝากกดติดตามกันไว้สักนิดนึงแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ59 Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับในสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้1คันนะสำหรับ Toyota Camry ตัว 2.5 DVD ปี 2015 สวยๆตัวนี้นะพลาดไม่ได้เลยสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะครับสนใจยังไงก็ทักเข้ามาด้านล่างหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับสำหรับตัวนี้